สวัสดีค่ะ วันนี้ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะร้านของเรามีผานสามมานำเสนอค่ะ เป็นผานสามโครงสี่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะโค้งหนาโค้งใหญ่นะคะ ตัวนี้ สภาพพร้อมใช้งาน ขนาดใบ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ ตัวนี้ใส่รถ ห้าสิบ แรงขึ้นไป ตัวนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ หากท่านใดสนใจสามารถต่อรองราคากันได้นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ร้านของเราชื่อว่าร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ หากท่านใดสนใจเข้ามาดูมาชมได้นะคะ ร้านของเราจะส่งฟรี สองร้อย กิโลเมตรนะคะ สามารถเข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ